สวัสดีตอนเช้าทุกคน ผม จะไป รถเมล์ทุกคน แล้วผมลืมโทรศัพท์ก็ผมต้องวิ่ง ในบ้านแล้วก็ เอาโทรศัพท์ ก็ตอนนี้หายใจไม่ออก
ทักทายจากสวีเดนจ้ะทุกคนวันนี้ เห็นในรูปไหมคะทุกคนหนาวมาก-17 องศาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมไปมือก็แบบเจ็บมากทุกคนแดงแล้วก็แบบทั้งชาทั้งเจ็บอ่ะ บรรยายไม่ถูกเลยทุกคนจ๋าก็ <laughs> อีพอหนีหนาวน้อยนี่ถือว่าหนาวน้อยนะ-17 องศาอีพอหนีหนาวไปภาคเหนือจ้ะทุกคนภาคเหนือหนาวมากแต่ทุกคนจ๋าก็ดูบรรยากาศไปแล้วกันนะวันนี้ก็คือเดินไปพูดไม่ได้เลยคือหน้าชาเดินไปก็ตีหน้าตัวเองไปทุกคนคือมันชามันเจ็บไปหมดเลยใส่หมวกใส่ผ้าพันคอเสื้อกันหนาวอะไรก็คือแบบแทบจะเอาไม่อยู่เลยวันนี้ก็คือแบบเดินไป <laughs> ไม่อยากจะหันซ้ายหันขวาเลยอยากจะเดินกลับบ้านอย่างเดียวอะทุกคน <laughs> ก็คือรู้เลยว่าทุกคนถ้าไม่ออกไปทำงานเนี่ยก็คือทุกคนอยากอยู่บ้านห่มผ้า ห่มผ้าห่มแบบอุ่นๆอยู่บ้านดีกว่าคือไม่จำเป็นไม่ต้องออกข้างนอกทุกคนถ้าไม่จำเป็นไปทำการทำงานอะไรไม่ต้องออกเลยคือหนาวจริงๆทุกคนจ๋าบ่นเรื่องฤดูกาลให้ฟังอีกแล้วก็คือแบบนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกคนจ๋าวิวก็สวยดีเนาะออกไปข้างนอกมันก็สวยดีทุกคนก็ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมนั่นแหละทุกคน
New town, new hotel. I'm in Örnsköldsvik now, the city of Sweden, up north of Sweden. It's pretty okay, I think. Shower. Look nice, I think. And in here we have a view over the water. Not see so good from camera, I think.
ยอง
ทุกคน วันนี้ไม่รับน้องทุกคนเพราะว่าผมเลิกก่อนน้องเลิก
ไปรับแมทธิว ครับแล้วก็มันหนาวหนาวมากไม่อยากเดิน
หนาวอีหลีทุกคนหนาวอีหลีโอ้ย
ไม่อยากเดิน
-13ทุกคน
ตอนแมทธิว เดินไปโรงเรียนมัน-17ครับ
ใช่ ตอนผม
หนาวอีหลีทุกคน
หนาวอีหลี
มือเย็นอู้
เดี๋ยวน้องดีใจผมมารับเพราะว่า ในรถมันร้อน
อีหลีครับ
อีหลี ครับ <laughs>
ตอนนี้กลับบ้านดูว่าแม่จะทำอะไรกิน
โอ้
ทำอะไรให้กิน
ครับตอนนี้เห็นแมคโดนัลด์ทุกคน
โอ้หิวข้าวแล้ว
ใช่
มันอยู่นู่น
อือฮึ
Go
ไฟเขียว
อเล็กเป็นคนขับก็ถึงบ้านอีก40นาทีทุกคน ครับ
วันนี้รถ ตอนนี้รถเยอะมากเพราะว่า ทุกคนเลิกงานทุกคน
ครับ
ใช่
ใกล้จะถึงบ้านทุกคน
ครับ วันนี้ต้องระวังทุกคนเพราะว่ามีหิมะ มันลื่น
ใกล้จะถึง ประมาณ5นาทีทุกคน โอ้ไปขวาทุกคน
ครับ
ตรงนี้ไปซ้ายทุกคน
ใช่น้องรู้ แต่ว่าตรงนี้ผมต้องดูถ้ามี ใครมาตรงนี้ ไม่มี
ไม่มีครับไปเลย
ไปเลย
ไปครับ ตอนนี้มัน บ่าย 4 โมงบ่าย 4 โมงทุกคน ก็มันมืดอยู่ทุกคน ก็เป็นแบบนี้ประเทศสวีเดนครับ
เราต้องรอทุกคน น้องทำอะไร
จะกดอันนี้แต่ว่ากดอันนี้
ต้องรอทุกคน ทุกคน <laughs> ทุกคนมื้อค่ำกิน อกไก่บาร์บีคิวทุกคน เป็นตาแซ่บครับมี4ชิ้นกิน3คนแล้วก็ถ้ามีใครหิว อีกก็มี1ชิ้น แล้วก็มีผักต้มมีบรอกโคลีตอกกะหล่ำแล้วก็ถั่วลันเตาทุกคน แล้วก็มีเค้กผักใส่หม้อ air fryer แล้วก็มีซอสทุกคน ครับจัดใส่จาน
Forskjellig kanskje. Forskjellig helse helse.
ให้ทุกคน
หยิบเลย
อ้าวพอผมบอกมี4ชิ้นแล้วมี5ชิ้นทุกคน
มี5ชิ้น
อย่างนี้ เอาอย่างนี้ก่อน ครับแล้วก็ เอาผักทุกคน
อย่างละทั้งนั้นนะ
นี่ของน้องบอน้องเอาเค้กผักบอ
เอาเค้กผักน้องสอง
เอาครับ สอง พอไหมเคียบ พอครับ
ของแม่เอาชิ้นเล็ก
อ่ะของอ้าวไม่มานี่
เอาช้อนตักเลยลูก
จะได้คำเบลสมมาละ นี่บอ
ได้
ของแม่ แม่ก็ชอบดอกกระหล่ำ
ได้ชอบหมดเหรอครับ
แม่ชอบหมดแล้ว
ชอบกินกับซอส
ค่ะ
เอ้ย
เป็นบ้าแล้วปะไม่ใช่ แม่ก็เอาเค้กผักสองชิ้น
ใช่
ผมไม่เอาทุกคน
โอ้โห
โอ้ทุกคน
ใส่
Nu säger jag till mig.
เสื้อสีเดียวกันเหรอ
Men du har inte jeans på dig.
ขนม här bro.
Varför tar du inte de jeansen för?
เอาลมด้วยช่วยกัน อ้าวยา
Oj, brors, nu blev det inte fin på grund av dig.
Men det var inte mitt fel.
Det går helt bra.
Alex vet bara inte vad han gör. Han är bara lite dum.
แล้วไป
Jag skojar bara.
ไอ้นี่ เอ๊ะ ไอซอสจะกินกับไก่นะเอาหรือเปล่านะซอสไอ กระเทียมอ่ะ
Ja.
เอาไปก็เอา ไป
Varför fick jag så mycket? Och vill du ha med mamma?
Jag liker broccoli.
Jag får lite.
Det går bra, jag tar den efter. เอาไปนู่นครับ เอาไปนู่นเอาช้อนไปด้วยครับแมท เออมันจะได้กินบะดอกเนาะ
อย่างงี้ทุกคนแล้วก็ซอส
อเล็กเอาซอสด้วยเหรอ
ป้าหมายเอาซอสยูลิทาpåไก่มา
เหรอ ไหนไหนไก่ดูจะเอาอันนั้นไม่ใช่เหรอซอสกระเทียม
อ๋อยู men du vill ha på pack mamma ใช่ไหม
กินกับไก่ ใช่
Jag vill också ha på pack.
อันนี้ของน้อง Vill du ha på pack bro?
Ja, mycket.
ราดไปเลย
Vill du ha med bro?
Ja, en till, två till, tre till, fem till.
เอาอีก แม่กับแมทธิวกินแบบนี้ต้องซอสเยอะๆเอาอีก หนึ่งช้อน
ครับ อย่างนี้ แมวเยอะบอ
สามช้อน วันนี้แม่ทำซอสไข่สองห่อ
ใส่เค้กผักบอ
ไม่ใส่ครับ เค้กผักไม่ใส่ โอเค
เงียบ
โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อกไก่บาร์บีคิวจ้าทุกคนจ้าไปกินข้าวแลงกันจ้าอ้าวตัวเองตาตัก
นี่ทุกคน
ไปยก
Nej.
ขอบคุณนิลี ไม่ได้ช้อนเลยครับ
แม่เด้อ พ่อมา
นั่งนั่ง
When somebody loves you.
นั่งครับโอเค
Jag tar en bild eller?
เอาอยากจะถ่ายรูปก็ ถ่าย
Jag orkar inte idag.
เยอะเด่นดอก
Jag orkar inte.
วะ
Ja, det är inte.
Ta det Rose,
เป็นถ่ายรูปไปส่งให้มูกันจ้ะ ไปอยู่มูตลอด วันนี้คือหนาวมากทุกคนแล้วทีนี้แมทธิวอ่ะไม่มีซ้อมเนาะแต่เมื่อเช้าเนี่ยไปอยู่ ไปเมื่อเช้านี่ยิ่งหนาวกว่าตอนนี้อีก <laughs> อ่ะมาสกุลเล็กกินเลยลูก
Li.
คนทานมื้อค่ำกันจ้าแบบอาหารเพื่อสุขภาพหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
Jag har här.
กินทุกทีก็อร่อยทุกทีจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อร่อยหรือเปล่า
Vänta.
<laughs> ปรุงรสไก่แบบไหนไม่รู้
นี่คน
นี่ทุกคน
อืม
อืม
หลี
อืม ไม่เลย
เหรอ
ว้าว
ไก่นุ่มไหมอ่ะ
นุ่มครับ
ครับ
อันนี้เป็นเค้กผักนะทุกคนเค้กผักรวม ซื้อมาจากอีเกีย
อือหือ แม่ชอบ
แม่ชอบกับแมทธิวชอบ อันนี้คนละ2 ชิ้น น่ากินไหมทุกคนชึบ ไม่ได้กินเค้กผักนานมากเดี๋ยวกินเค้กผักก่อน
ก็ไม่ได้กินตอกกะหล่ำ นาน
ดอกกระหล่ำ
อืม
อร่อย
ดีมาก
ชิมไก่ ใช้ได้
ใช้ได้ทุกคน สุดยอด
ทุกคน อันเนี้ย กินแล้วตดดีดีเด้อ ตดดีขนาดจ้ะเมล็ดถั่วลันเตา
Luktar så också.
<laughs> Ja, jag vet. Det også lukter promp.
หืม
Torang tao. Det lukter promp.
โอ้โห
<laughs> Ja. Mm.
ไก่ชิ้นหนึ่ง
ทุกคนรู้ วันอังคารทุกคนผมจะเลิก เที่ยงทุกคน แต่ว่าปีนี้มีวิชาไหม ก็จะเลิก บ่ายโมง แต่ว่าวันนี้ดูในว่าไม่ใช่แต่เช้าโมง
แล้ว
Oh no.
ตารางเรียน
ตารางเรียนเขียน เลิก5 โมง
เลิก5 โมงในตารางเรียนเออ
ก็ตกใจทุกคน ว่าม.6 จะพูดกับ
ม .5
เพื่อนม.5 ทุกคน
อืม
ตกใจทุกคนแต่ว่ามันผิดทุกคน มันผิด ก็ เลิกบ่ายโมงทุกคน
Vadå idag?
สรุป
อือฮึ
สรุป ไอ้ที่ว่าเลิกบ่ายโมงไม่ได้เลิกบ่ายโมงนะทุกคนเลิกบ่าย3 โมง
อืม
อืม
Då hade jag behövt gå hem.
อืม <laughs> คือตารางเรียนแบบไม่ตรงตารางเรียนอะ <laughs> บางทีนั่นแหละก็ late บางเป็นชั่วโมงจริงๆอะเล็ก late 2-3 ชั่วโมงก็มี อืมไม่ตรงตารางเรียน อืม อืม อร่อยอะ <laughs> กินอกไก่มันกินยากนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันอร่อยไหมมันอร่อยอืม
จะบอกอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนฟัง
ว่า
ตอนเช้า แม่บอก ทุกที ผมต้องแล้วทุกคน เพราะว่าผมเป็นคนที่ช้ามากตอนเช้า
อืมใช่
อันนี้ผมต้องวิ่งหารถแม่ทุกคน
เพราะว่า
เดินข้างนอกเพราะว่าจะสายทุกคน
อืม
เดินข้างนอก จะถ่ายรูปเอาไม่มีโทรศัพท์
ลืมโทรศัพท์
ก็ถ้าไม่มีโทรศัพท์ไม่มี ตัวรถแม่
ไม่มีตรวจไม่มีโทรศัพท์สแกนรถไอสแกนไอค่าจ่ายค่า รถเมล์ก็ไม่ได้เพราะว่าทุกวันเนี้ยใช้มือถือสแกนเอา
อือฮึก็ผมต้องเดินมาประตูใช่ไหม ก็บลิป บลิปไม่ได้ก็ผมต้องโกรุน
อ้าว
ยอ Jag måste ta den dörren
Det är bara att försöka några gånger. Det går.
Jag gjorde det.
Ja, men det går.
ไปสายหรือเปล่าเมื่อเช้า
5 นาที
Ja.
ไปสาย5 นาที
<laughs> ใช่
Oh no!
จริงอะไร
Ja.
นั่นไง
Jag kom 5 minuter tidigt.
แม่บอกแล้ว เร็วๆนะย่าฟังเพลง แม็ก
Mm.
ฉันฟังเพลง
แต่ว่าถ้าผมไม่ลืมโทรศัพท์ผมจะมาแต่ทันทีหมด
ใช่แล้วลืมได้ไงโทรศัพท์
Telefonen är det första jag checkar.
Men det är ju så.
แมทธิวบอกว่า สิ่งแรกที่จะต้องเช็คคือโทรศัพท์
Ja, det måste med.
Mm, fast jag är inte så telefonberoende.
คักเด้อเล็กเนี่ย
Mhm.
แล้วบอกคุณครูหรือเปล่าว่าสาย
Mm.
มันจะเขียนในนี้เลยนะว่าตัวเองสายถ้าไม่ยีไปแชร์อ่ะ
Nej, men hon ser ju mig, mamma.
เฮ้ยมันดูอาสารสอดู
Ja. Ja. Men jag kan inte ha någon förklaring på det, mamma. Sen är sen, mamma.
Smart. Noen ganger er det ok å lyve.
อันละหลีวะ
คุณครูก็บอกยังไงครับ
คุณครูก็บอกเหรอ
อืม
คุณครูก็บอกว่าคุณครูก็เคยโกหกอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
<laughs> ทุกคนเคยโกหก
อืม
อืม <laughs> ไม่มีใคร perfect ครับทุกคน
Ja, det där.
Vad sa du?
Mm.
Vad sa du?
Mm.
Det var så konstigt.
แต่อย่าทำให้มันบ่อย อย่าให้มันเป็นนิสัย เอาไม่อเล็กไม่โกหก
Jag ljuger aldrig.
ดูเขาหัวเราะ
Jag ljuger aldrig.
ไม่ใช่ว่าโกหกแบบนี้ ถ้าอเล็กมาโกถ้าอเล็กโกหกเพื่อนแม่ไม่รู้ เพราะว่าแม่ไม่อยู่กับอเล็กใช่ไหม แต่ถ้าอเล็กโกหกแม่อะแม่จะรู้ว่าอเล็กโกหก
อืม
คือจับได้ง่ายมากอเล็กอะ แล้วแมทธิวเหมือนกัน กำลังจะโกหกแม่อย่างนี้ก็ ทำหน้าตาแบบ อย่างเงี้ยแม่ก็รู้แล้ว
Mm.
นี่ชอบทำอย่างนี้ เวลาโกหกยักคิ้วหลิวตา แม่ก็รู้แล้ว แต่ทีนี้อเล็กอ่ะแม่จับได้ง่ายมากถ้าโกหกแม่ แม่ก็บอกเล็กอเล็กซีสันเฮด ซีสันเฮดพูดความจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอเล็กก็จะหัวเราะอเล็กก็จะ บอกแม่ใช่ไหมแมท
อืม
อเล็กจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม
แต่ถ้าโกหกคนอื่นเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยแม่ไม่รู้เพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่ด้วย
Mm.
เออ
Jag är dålig på att lyva, mamma.
<laughs> ใช่
Men det är något bra. Det är något bra, mamma.
Nej, inte alltid.
Mm, ljuger.
ตอนอเล็กโกหกอเล็กชอบหัวเราะ
ทุกคนแต่ว่า ผมไม่เก่งโกหกทุกคนแต่ว่ามันดีทุกคน
<laughs> มันดี
มันเป็น
ใช่
<laughs> มันดี
แล้วทุกครั้งแม่จะบอกว่า เล็กซีซันเฮดอเล็ก
อือหือ
ซีซันเฮด แล้วอเล็กก็จะแบบทำ เห็ดหูดังพึ่งอะนะทุกคนแบบมันชอบทำงี้เนี่ยชอบทำอย่างงี้ทำหูดังอย่างงี้
ครับ
เออ แล้วแม่ก็รู้มันโกหก แล้วอเล็กก็จะเล่าให้แม่ฟัง
ใช่
แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องอะไรอย่างนี้นะทุกคน คือเรื่องเล็กๆแบบเหมือนจะแกล้งแม่แล้วเหมือนจะแบบ จะพูดแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คุณครูก็บอกใช่ไหมว่าคุณครูก็เคยโกหกใช่ไหม
อืม
อืมก็ดีแล้วคุณครูก็ไม่โกหกไง
ครับ Vill du ha?
<laughs> อร่อยเนาะวันนี้เนาะ
ครับ ห้องโกหกอีกแล้วมั้งอ้าวเว้ยทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว ก็จะกินวันนี้แม่ทำขนมปังอบเชยทุกคน ครับ นี่สองของผม
เอาเลยกินเลย
Ta det.
นี่ยังทำได้เหรอ
Nu plockar den där.
เม็ดลองกินของอเล็กสักครั้งหนึ่งสิ
Vill du ha en? Men du kan få en gång.
Nej.
เขาไม่เอาหรอก
Nej.
Men
เอากินกิน กิน
jag tar faktiskt den här mamma.
อันนั้นใหญ่นะ ลูก
Ja, jag skulle ta
อันนั้นใหญ่มากนะ
อันนี้
แม่ก็ทำให้อันใหญ่ๆนั่นแหละของอเล็กนะ
Mamma, vill du ha denna bit, mamma?
ไม่กินไปเถอะลูก ไม่
Men den är inne, mamma.
Ah.
เอ อ
Är ni inne, mamma?
ไม่เอา
Men hörru.
ให้น้อง
Men jag kan inte.
Mm.
Du får det.
เอาแล้วไปใส่
Det är som en gifflar. Okej, ทุกคน
กินไปแมทอันนั้นไส้มันอร่อย
Vi borde laga gifflar.
Wow.
ฮันเล็กอีกดาอินนะ
Vi borde laga gifflar, mamma.
อืม อืม Gifflarเอา Gifflar คือขนมปัง Jag svalde du vet om. Gifflar มันเป็นขนมปังอบเชยที่เล็กมากทุกคน
อันเล็กๆเนี่ย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เหรอ แล้วจะทำยังไงให้เล็กอะ เราต้องพอเราใส่ไส้เสร็จใช่ไหมเราก็ตัดใช่ไหม
อืม
ตัดแล้วเราก็รุ่นแล้วเล็กๆใช่ไหม
อืม
ลองทำดูไหมไงงวดหน้า
เราทำ
อืม วันนี้แม่ชิมไปหนึ่งชิ้นปกติไม่กินเลย
ใช่เลย
อืม ปกติแม่ก็ไม่กินทุกคน ลง กินไก่ กินไก่ไม่หมดทุกคน <laughs> กินไปโอเคเดี๋ยวสิไปเก็บถ้วยเก็บชามจ้ะทุกคนจ้ะนั่นแหละให้มุกเพิ่นกินขนมไปก่อนจ้ะ พอกันไหมเนาะทุกคนเนาะสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย